ทรงทำหน้าที่พระพุทธเจ้าบริบูรณ์แล้ว จุนทะ ในบัดนี้เราแลเป็นศาสดา บังเกิดขึ้นในโลก เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อันหนึ่ง ธรรมเราได้กล่าวไว้ดีแล้ว ได้ประกาศไว้ดีแล้ว เป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากห้วงทุกข์ เป็นไปพร้อมเพื่อความสงบระงับ ชื่อว่าประกาศไว้แล้ว โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันหนึ่ง สาวกทั้งหลาย เราก็ได้สอนให้รู้แล้วในสัทธรรม พรหมจรรย์อันบริบูรณ์สิ้นเชิง สำหรับสัตว์เหล่านั้น เราได้กระทำให้แจ่มแจ้ง ทำให้เป็นของหงาย ทำให้เป็นบทสงเคราะห์ ทำให้เป็นสิ่งประกอบด้วยความน่าอัศจรรย์ พอเพียงเพื่อให้ประกาศได้ดีด้วย โดยเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล้ว จุนทะ ในบัดนี้เราเป็นศาสดาที่แก่เฒ่า รู้ราตรีนาน บวชนาน มีวัยยืดยาว ผ่านไปแล้วโดยลำดับ จุนทะ ในบัดนี้ ภิกขุผู้เป็นเถระ ผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ ล้วนเป็นผู้ฉลาด เป็นผู้จูงได้ เป็นผู้แกล้วกล้า ลุธรรมเป็นเครื่องเกษมจากโยคะแล้ว สามารถจะบอกสอนสัทธรรม สามารถข่มขี่ถ้อยคำอันเป็นข้าศึกที่บังเกิดแล้ว ให้สงบราบคาบโดยธรรม แล้วแสดงธรรมพร้อมทั้งความน่าอัศจรรย์ได้ จุนทะ ในบัดนี้ ภิกขุผู้ปูนกลาง ผู้ใหม่ ผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้ ภิกขุณีผู้เถระ ผู้ปูนกลาง ผู้ใหม่ ผู้เป็นสาวิกาของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้ อุบาสก ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์ ผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มขาวยังบริโภคกาม ผู้เป็นสาวกของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้ อุบาสิกา ผู้เป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์ และพวกที่ยังบริโภคกาม ผู้เป็นสาวิกาของเราก็มีอยู่ จุนทะ ในบัดนี้ พรหมจรรย์ของเรา มั่งคั่ง เจริญ แพร่หลาย เป็นที่รู้จักของมหาชน เป็นปึกแผ่น พอเพื่อเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประกาศได้ด้วยดีได้แล้ว